ล่าสุดวงในเฉลยแล้ว หลังชาวเน็ตแห่จับตาความสัมพันธ์ นางเอกดัง เชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลโลแฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก สำหรับเชียร์ ฑิฆัมพร นางเอกสาว ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ นอกเหนือจากงานเบื้องหน้าและตอนนี้ เชียร์ ฑิฆัมพร ก็ได้หันไปทำเบื้องหลังเป็นผู้จัดละคร และเป็นผู้ประกาศข่าวอีกด้วย ทางด้าน สาวเชียร์ ฑิฆัมพรกำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซบิ๊ก ธนพล เป็นคู่รักที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆอีกหนึ่งคู่ทำให้หลายๆคนก็รอลุ้นคู่นี้ให้เข้าพิธีวิวาห์กันไวๆต่อมาเพจดัง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้จับตาความสัมพันธ์ว่าเชียร์ ฑิฆัมพร กับไฮโซบิ๊กเกิดอะไรขึ้น เมื่อเชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลโลแฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก โดยก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ว่ามีคู่รักมาเทเข้าอันฟอลกันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยจ้ะมีคู่เลิกเงียบกันอีกละรา ล่าสุดทางข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเฉลยว่าคู่รักมาเทนั่นคือคู่ของเชียร์ ฑิฆัมพรขีดกลางไฮโซบิ๊กที่ตอนนี้เธอนั้นได้อันฟอลโลฝ่ายชายไปเรียบร้อยแล้วแต่ด้านฝ่ายชายยังฟอลโลอยู่นั่นเองแต่เรื่องราวจะจริงหรือเท็จอย่างไรต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง